เป็นการกินเร็ว
การกินแบบไม่ยั้งค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาพบกับพวกเรา
แลบ NiKi
LAB NiKi EP หนึ่ง วันนี้เรามาทำอะไรกันคะพี่ธิดา
วันนี้เราก็จะมาทำการทดลอง
ใช่ใช่แล้วค่ะ
การทดลอง
ชื่อ ชื่อการทดลองอะไรคะ
กลมกลมหลากสี
ว้าวตื่นเต้นจังเลย
ว้าว
มันมีอุปกรณ์อะไรบ้างคะ
ก็มีกลมๆค่ะ หลักกลมๆแล้วก็
ก็มี W W
ลองคิดดู
มี น้ำแล้วก็มีจานค่ะแล้วเนาะ
แล้วก็มีคนกินอ่ะ
กินอีกแล้ว
ไม่ได้แล้วก็มีขวดน้ำค่ะที่เราจะเอามาเติม
ฮะ เอาขวดน้ำมาใส่จานเหรอ
ใช่
คือมันต้องแกะ
อืมมันจะแกะ
แล้ว จะทำยังไงบ้างคะขั้นตอน
ก็แค่เปิดฝา
<laughs>
แค่เปิดซองมันออกมา
จริงๆแล้วที่ดาก็เป็นคนตลกนะคะ
ใช่ค่ะนี่
อันนี้แกะไม่ได้
จริงๆแล้วมันกินได้นะคะ มันไม่มียา
ใช่
ใส่ก็ให้เขียนเรียงค่ะ
เสร็จแล้วเราก็
จับได้สีน้ำตาลนะคะ
มันกินได้ค่ะจริงๆมันกินได้
เสร็จแล้วเสร็จแล้วนะคะเราก็เอามาเทเทลงไป
อื
นี่
ม
เทลงเทน้ำลงเลยค่ะ
แล้วก็ ยังค่ะแล้วก็เรียงค่ะเรียงเรียง
ยังค่ะ
เราจะเรียงสีเป็นแบบไหนก็ได้นะคะ เรียงสิคะเรียงสิคะเรียง เรียงค่ะ เรียงเบอร์ค่ะเร็วๆค่ะ
เอาสีเดียวกันสิ
เรียงเบอร์เลย
เรียงเบอร์เรียงเบอร์เรียงเบอร์ครับเรียงเบอร์ รู้สึกว่ามันเยอะมาก
เอ๊ะทำไมมันอันนี้จังเลย
เอาออกบ้าง อาศัยจานนี้ จริงๆแล้วเราจะ เพื่อนๆสามารถทำให้มันเออเอาแต่ละสีมาเรียงต่อกัน หรือว่าเราจะเอาสีสลับกันก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับความความชอบของแต่ละคนค่ะ เพราะว่าถ้าเราเอาสี สีที่เหมือนกันมาเรียงใกล้กัน มันก็จะออกมาสวยอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเรา สลับสีมันก็จะออกมาสวยอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน <laughs> เขาไม่เข้าใจ อืม
เดี๋ยวก็กินหมด เออเดี๋ยวก็กิน
จริงๆแล้วมันก็กินได้ด้วยนะ
ไหนชิมสิ
อุ้ยเม็ดนี้ไม่สวย
อ้ายอ้า
เอ้ย
มีคนมาลักไป
นี่ นี่ แล้วก็จะเรียงได้แบบนี้นะคะ อันนี้เอาออกเต็มแล้ว อันนี้เอาออกเต็มแล้ว
เบิ้ง
นี่ไงคะ มันก็จะได้สวยๆแบบนี้แล้วยังไงต่อคะ
ตามเบิ้ง
ค่ะ เสร็จแล้วก็ อุ้ยขวดน้ำค่ะ
เสร็จแล้วเราต้องกินน้ำก่อนนะคะ กินน้ำก่อน
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ เราต้องเทน้ำ
เสร็จแล้วเราก็จะเทน้ำลงไป
เดี๋ยวจะทำอีก วันนี้มันแตกทำมันก็กินได้ อืม
อุ้ยเยอะ เยอะ
อันนี้ยังไม่ได้
อุ้ย
อืมไม่ได้ เกียร์เกียร์มันเกียร์มัน
เงียบ
อืม เราต้องให้ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ทุกเม็ดนะคะ มันโดนน้ำแบบนี้ และสีมันก็จะออกอย่างที่เห็นค่ะ
อุ้ยเจ๋งอ่ะ
มีเอฟเฟกต์ดูนะคะมาดูนะคะ
แล้วก็ เนี่ยค่ะถ้าถ้าเราเรียงเรียงสีที่มันมันเหมือนกันอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะออกมาเนี่ยเออแบบนี้แต่ถ้าเราเรียงสลับกันแบบนี้มันก็จะเป็นแบบนี้
สวยเลยอะ แล้วมันก็กินได้ด้วย
ถ้าน้ำมันนิ่งนะคะเอ่อสีอะมันมันก็จะตรงตรงหน่อยแต่ถ้าน้ำมันไม่ค่อยนิ่งเหมือนเหมือนเมื่อกี้ใช่ไหมสีมันก็จะออกมาอย่างนี้มันก็จะแตก
มันก็จะแตก
เดี๋ยวเราลองอันนี้เป็น
เรามาดูกันนะคะว่ามันจะรวมตัวกันหรือเปล่า
สลับสีกันดู อันนี้ลองมาลองสลับสีกันดู สีเหลือง อืม
อุ้ย
อุ้ยมันจะรวมตัวกันแล้ว
ว้าว ตอนนี้เราก็จะสลับสีกันดูนะคะว่า ความแตกต่างของ สิ่งที่เราเรียงกันนี่ที่เป็นสีติดๆกันแบบนี้กับเราสลับสีแบบไหนมันจะสวยกว่ากัน
จาน ว้าว
อะไรคะที่ท
สวย
อะไรสวยคะลองสวยใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
เยีย ผู้ภาษาไทยเคยเขียนเรียง
ภาษาไทยเคยให้เขียนเรียงความ
เสร็จแล้วเราก็มาดูการทดลองจานที่สองกันนะคะ
อยู่มา อันนี้ก็คือ เรียงแบบที่สองนะคะก็จะเป็นการเรียงแบบ
สับ
สลับสีกันค่ะแล้วก็จะมาดูความแตกต่างระหว่างการสลับสีกับการที่เราเอาสีที่เหมือนกันเรียงติดกันมันจะออกมายังไงนะคะพี่ดาเทน้ำเลยค่ะ พยายามพยายามต้องให้น้ำนิ่งที่สุดนะคะ นี่สีมันเริ่มออกมาแล้วดูสิดูสิ จริงๆแล้วน้ำมันหมุนอยู่เห็นไหมแล้วสีมันก็
เรามาดูระหว่างจานที่หนึ่งกับจานที่สองนะคะ
อืม แล้วมันก็จะอร่อยด้วยนะ
การแตกต่างจะออกมาจะคนละแบบกัน
อืมอันนี้สวย อร่อยด้วยจะบอก
กินคนเดียว
เราสังเกตได้เลยว่าจานที่หนึ่งจะเรียงกันแบบสองสีติดกันแต่พอเรามาสังเกตดูจานที่สองจะเป็นสีสีละอ่าเหมือนกับว่าอะไรนะ
ลองใส่ตรงกลาง
มัน
สีละสีห่างกัน
แต่ละสีนี่แล้วเรามาลองดูใส่สีเขียวตรงกลางตึ้ง
เราจะมาดูลักษณะการ การไหลของ ของอ่ากลมๆของเรานะคะว่า แต่ละจาน ทั้งสองจานนี้จะไม่เหมือนกัน
จริงๆแล้วมันก็เพิ่งจะออก นี่นี่ไงนี่ไงสีแดงสีฟ้าสีเขียว มันก็จะออกไปแล้วตอนนี้
นี่สามารถเปรียบเทียบได้เลยนะคะว่าสองจานนี้
ว้าว อันนี้สวยมากเลยค่ะ
แตกต่างกันมาก
ดูสิ
กินได้ด้วย
อืมน่ากินมากเลย ไม่ได้ นี่ค่ะก็เป็นการทดลอง แบบน่ารักน่ารักการทดลองแบบง่ายๆนะคะอุปกรณ์ก็ง่ายๆนี่ในนี้
หาซื้อได้ที่ร้านค้าใกล้บ้าน
ร้านค้าใกล้บ้านก็มีขายน้ำในห้องน้ำก็ยังมีเอ้ยไม่ใช่น้ำในห้องครัวค่ะแล้วก็จานนี้ก็ ในบ้านในครัวก็มีอืม
ก็สามารถถ้าใครสนใจอยากจะลองทำดูก็สามารถเข้าไปลองทำดูได้
ใช่ค่ะ
ก็ลองเอาไปทำ
อืมสามารถมาติดตามดูได้ใช่ไหมที่ไหนคะที่ไหนคะช่องทาง
ใช่ค่ะ ที่ อะไรนะ Crocodile NiKi ค่ะ
หรือว่าชื่อรายการของเรา แลบนิกิ
LAB NiKi EP หนึ่งก็เราอาจจะมี EP สองแต่ต้องรอดูติดตามชมตอนต่อไปนะคะ
สามารถกด subscribe กดถูกใจกดแชร์ได้นะคะ
มันหายแล้วอ่ะ
ไม่ทราบไม่รู้มันจะสกปรกขนาดไหนเขาก็กิน
ถ้าจริงๆแล้วมันก็ เป็นสี
กินแบบ ดูนะคะ ดูสภาพ
ดูน้ำ น่ากินเข้าไปได้ไง
ไปพี่น้องเก็บเก็บ